หลวงตาครับกราบนมัสการครับหลวงตาชื่อพระอะไรครับ
ว่า ว่า อธิการสว่างทิปัญโย
วัดวัดอะไร เจ้าวาดวัด
วัดป่ารัง
วัดป่าลัง
ตลาดเจียบ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับหลวงพ่อครับ
แปดสิบเก้าอีกห้าเดือน
แปดสิบเก้าแม่
ห้าเดือน
ผมว่าแต่สิบเก้าเห็นเดินเยี่ยมเยี่ยมเลยเดินธุดงค์แข็งแรงเนาะ
เอาอีก
หลวงพ่อฉันอะไรถึงไม่แข็งแรงเลยครับ
ฉันน้ำใจ
ฉันน้ำใจ
แปดสิบเก้า พ่อแปดสิบเก้าเนี่ย
แปดสิบเก้าครับโน
เดินมา ยี่สิบสามปี
โอ้หลวงพ่อในจาริกธุดงค์อย่างเดียว
เดินมาเดินธุดงค์ยี่สิบสามปีสองคณะสามคณะคานี่
โอ้ครับ
ครั้งแรกครั้งแรกอยู่อำเภอหนองบุญมากนะเดินจากอาจารย์อาจารย์นิคม
บ้านไหนครับ อ๋อ อ๋อครับ
สิริวัฒโน
ครับ
ห้าปี
ห้าปี
ปีแรกแม่ฮ่องสอนโคราช
ครับ
ปีสองจังหวัดน่านโคราช
โอ้ไปไกล
ปีสามพระธาตุพนมโคราช
โอ้ครับ
นะ
ชุดใหญ่เลย
ทุกอย่างเลย ปีที่ ปีที่สี่ ภูเก็ตโคราชอำเภอกระทู้
กี่วันครับภูเก็ตเนี่ยไม่เป็นตอนสามเดือนเนี่ยสองเดือนเนี่ย
สองเดือนสอง กำหนดสองเดือน
นี่คือรถตอนกลับไหม
ปีสุดท้ายห้าปีสุดท้ายเชียงใหม่โคราช
อ๋อ
ต่อมา ไปพบพระอาจารย์ที่พุทธมณฑลเขาจัดห้าธันวา
อ๋อครับ
ไปพบอาจารย์ชื่อสุนทรพระครูสุนทรธรรมลังการ
ครับ
วัดไทยเขื่อนอุตรดิตถ์
อ๋อครับ
ได้นำไปอินเดียสามครั้งครั้งที่สี่ได้เดินพันกิโล
เดินในอินเดียใช่ไหมครับ
อยู่ในอินเดียเนปาล
เราเดินไปที่พระเจ้าปรินิพพานเลย
ไม่รู้แหละไปเยี่ยมไปไปเคารพท่านก่อนเลยยังออกเดิน
ไป สี่ตำบลที่เขาไปกันทุกครั้งเลยอ๋อไปครบสี่ตำบลเลย
นั่นไปทั่วแล้วแต่เดินไป แถวนะแถวลาดเนา แถว
ได้ขึ้นเขาคิชฌกูฏไหม
พิธีกูดคุณไปสามครั้งก็สามครั้งแหละ
อ๋ออินเดียนะครับ
อ่า เขาพิธีกูดเขา มคตมคตปฏิกันน่ะ
คิชฌกูฏเนี่ยพรรษาสุดท้ายของพระพุทธเจ้าเนาะก่อนปรินิพพาน โอ้หลวงพ่อในสายธุดงค์
เขาดงคาสิริมันทรมานอดอาหาร
ครับ ครับ
ก็ไป
ไปเหมือนกัน ไป
บ้าน ไปทุกมา
ไปทุกที่ที่อินเดียเลย
ไปทุกที่ ไปทุกที่
พุทธคยานี่ไม่พลาดเลย
ไปทุกที่
แต่ก่อนนี่คณะสงฆ์ของโคราชเราไปไปอยู่นู่นเนาะเจ้าคุณทำให้ท่านท่านเจ้าคุณโกวิทใช่ไหมไปอยู่นู่น เป็นไงครับวันนี้เดินเดินธุดงค์
ไป หลวงพ่อเคยไปพักอยู่วัดป่าพุทธคยา
ครับ
ของอาจารย์ ไอ้หลวงพ่อนั่นนะอะไร ที่อยู่ไอ้ก่อช่าง
อ๋อครับ
ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่นะ
เป็นไงครับเดินครั้งนี้ แปดสิบเก้าเนี่ยรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครั้งนี้เดินถือว่า ก็ไม่เหนื่อยนะ
โอ้ไม่เหนื่อยเลยครับ
พอพอพอติพอดีๆแต่มันเหนื่อยช่วงนึงคืนเขา คืนเขานู่นเขาเอกเขาเรียกเขาเออเขาพญากลางอะนะ
ขึ้นเขาใหญ่เนี่ย อ๋อครับ ต่อจากสระบุรีมาโคราชเนี่ยนะครับ
เขาพญากลางต่อจากไอ้เขาแก้วมานะ
อ๋อครับมันถึงจะ
ชัน
ชันนิดหน่อย
ชัน
อากาศมันก็จะกดลงอากาศกดหน่อย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ครับพระผู้เฒ่านะครับดูเป็นตัวอย่างนะครับ แปดสิบเก้าปีโอ้ครับอนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อด้วยนะครับ
อืม